สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เมนูบ้านๆ อีกแล้วนะครับเนาะ ครอบครัวบ้านๆ คือเก่าแล้วนะครับ นี่ครับ อ่อมปลาไหลครับ แต่ว่าสูตรผมนี่ก็สิเฮ็ดขมเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องคั่วให้มันสุกก่อน จั่งสิใส่ผัก มื้อนี้ก็ได้มะระมาครับ จากตลาดเนาะ ซื้อมะระมา ก็สิใส่มะระแล้วครับ เป็นอยู่บ้านเราก็สิมะระขี้นก ยอดมะระขี้นกแหล้วเนาะครับเนาะ กินผู้เดียวเลยซื้อมาตัวหนึ่งเนาะครับ คิดอยากครับ จั่งถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดตอนเฮ็ดเสร็จเนาะครับ ตอนนี้คั่วให้มันเปื่อยๆ ก่อนครับ จั่งสิใส่ผักเนาะ น้ำแห้งได้ที่แล้วเนาะ บัดนี้เนาะ เติมน้ำลงไปก็สิเติมผักแล้วเนาะครับเนาะ หรือสิเอาอีกจักน้ำหนึ่งก็ได้ครับ อาจสิบ่ทันได้เปื่อยดีปานใด เพราะว่าปลาไหลตัวใหญ่เนาะ เติมลงไปจักหน่อย หอมเลยครับ น้ำข้นๆ เลยเนาะ สูตรผมนี่คั่วให้แห้งครับ น้ำยังได้ข้นเนาะ นี่ครับ คั่วหนูคือกันครับ คั่วหนูก็ต้องแบบนี้แหละครับ น้ำยังได้ข้นเนาะ หน่อยจั่งสิเติมผักเนาะครับเนาะ ให้มันเปื่อยๆ แหน่จักหน่อยก่อน เอาอีกจักน้ำก่อน ใส่ผักชุดแรกลงไปแล้วเนาะ มะระกับบักเขือคืนครับ ชุดที่สองก็มีต้นหอมกับผักชีลาวเนาะครับเนาะ เพื่อเพิ่มความหอม คั่วไปอีกจักหน่อย สิได้เติมน้ำอีกเซตหนึ่งอยู่ครับ จั่งมาเบิ่งตอนแล้วเนาะ ตอนใส่ลงไปว่าสิน่ากินส่ำใดเนาะครับเนาะ ครับ ได้ที่แล้วเนาะ บัดนี้เนาะ บัดนี้เอาผักชีลาวเราลงเนาะครับเนาะ บัดนี้ ลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมเนาะ เบิ่มลงไปเลยครับ ต้นหอมเนาะ ว่าแล้วครับ มา มาครับ เสร็จแล้วครับ บัดนี้ครับ มากินนำกันครับ ครับ แซ่บกันเนาะ ครับ ก็มีแจ่ว มีข้าวเหนียวนี่แหละนะครับเนาะ ส้มงัวอีกห่อหนึ่ง กินผู้เดียวครับ ส่ำนี้แหละเนาะ ครับ แซ่บๆ กันครับผม